ครับ วันนี้เราก็มาพากต่อครับเกียร์ออโต้ ที่ว่าจะต้องมีออยคูลเลอร์ตอนนี้ก็หามาเรียบร้อยครับอันนี้ได้มาจากเซียงกงฮะอันนี้เครื่อง JVVTI เกียร์ออโต้นะครับ ก็คือตัวนี้ตัวออยคูลเลอร์ เราก็จะมาติดด้านหน้ารถเลยด้านหน้าหม้อน้ำนะครับหรือตรงไหนก็ได้นะครับของตัวรถที่ลมสามารถวิ่งผ่านได้ตลอดนะฮะ หน้าที่ของมันก็คือเอาน้ำมัน จากห้องเกียร์นะครับมาระบายความร้อนแล้วก็กลับไปที่ห้องเกียร์อีกเพื่อให้อุณหภูมิ น้ำมันภายในห้องเกียร์ไม่ร้อนเกินกว่า 65-70 นะครับ ก็อันนี้ได้มาจากเซียงกงนะครับ ก็จะมีสายเข้าเส้นหนึ่ง คือฝั่งนี้แล้วก็สายออกเส้นหนึ่งฝั่งนี้ฮะ ก็ต่อมาจาก ด้านใต้ฮะ ด้านใต้ชุดท้องเกียร์ ก็จะมี สายจะมีแป๊บรออยู่แล้ว นะครับ
เหรอ
ตัวนี้มีแป๊บรออยู่แล้วก็มันจะมาจาก เกียร์ด้านหลัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ก็คืออยู่ทางนี้
ไปไหน
ทางเกียร์ก็จะมีแป๊บน้ำมันเข้าออกอยู่ฮะแล้วก็ต่อ
อ้าวไปวัดไหนอ่ะทำอะไร
ที่ตรงด้านนี้เลย อย่างนี้ อันนี้ใช้สายรัดนะครับ
เดี๋ยวจะได้ไปบอกวินราชันว่า
การเดินสายก็เอาตามสะดวกนะครับไม่ให้เบียดกับสีกับอะไรนะครับอันนี้ก็ ลงข้างใต้อย่างนี้ ครับ ก็ น้ำมันฝั่งที่มาเข้าแผงก็จะร้อนซีกหนึ่งแล้วฝั่งขากลับมาน้ำมันก็จะเย็นกว่า ฝั่งที่ขามาอันนี้ก็จะยืดอายุน้ำมันเกียร์ออกไปได้ อยู่ถึง ราวๆร่วม 60,000 กิโลครับ แต่ถ้าไม่มีนี่ก็จะประมาณสัก 10,000-20,000 กิโลน้ำมันก็จะไหม้แล้วก็ดำ ครับซึ่งตามปกติแล้วก็ จะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ออโต้กันที่ประมาณ 6 เดือนเปลี่ยนครั้งหนึ่ง นะครับ ถ้านับเป็นกิโลก็อยู่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 โลครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าอันไหนวิ่งถึงก่อนนะครับถ้าเดือนมันได้เลขกิโลได้ก็เปลี่ยนก่อนครับ ครับ ก็วันนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วติดตั้งเรียบร้อยก็เดี๋ยวจะประกอบกลับคืน